เพคะ
เออ เจริญสุขเถอะน้องสาวพี่
เพคะเสด็จพี่
วันนี้ก็เต็ม30แล้วใช่ไหมน้องพี่
13ก็ได้เพคะ
<laughs> น้องเต็ม30แล้วพี่ยัง26อยู่เลยพี่ค่ะ นี่ถ้าหากว่าพี่รู้นะว่าน้องสาวพี่โตขึ้นมาเนี่ยจะสวยเปล่งปลั่งขนาดนี้เนี่ยตอนเด็กๆนะพี่
อายุพี่ เพ่งปัง
ไม่คิดค่าเจ้าแล้วเชียงทอง
ไม่เป็นไรหรอกเพคะเสด็จพี่เรื่องมันผ่านไปแล้วอย่าไปพูดถึงมันเลยเพคะ
เสด็จพ่อพะยะค่ะ กระหม่อมฉันจะบอกว่าที่กระหม่อมฉันกลับมาวันนี้น่ะกระหม่อมฉัน ไม่ได้มาคนเดียวนะพะยะค่ะ
อ้าว
แล้วมาใครแล้วลูก
มากับใครเพคะ
คือ กระหม่อมฉันสยม มีเมียแล้วพะยะค่ะ
ฮะ
มีเมียแล้ว
เดี๋ยวองค์ราชบุตรทำเป็นแล้วเหรอ
นี่ลูกฉันโตแล้วนะเอ้า
ใช่
ตายแล้ว องค์ราชบุตรมีเมียแล้วนี่ออกตั้งแต่ฉากสองยังไม่มีผัวเลยเนี่ย
<laughs> ใครจะช่วยป้าสีโบได้ล่ะ
แกไม่หาเองเหรอ
ตายแล้ว โอ้โหรุ่นนี้แล้วเนี่ยแก่แล้วเนี่ยมดลูกเข้าอู่แล้ว
นี่ ถ้าป้าสีโบไปเที่ยวกับเสด็จพ่อเนี่ยได้ไปนานแล้ว
ไอ้หนู
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเย็น
พ่อไปเที่ยวผู้หญิงลูกคนเนี้ย จะมาได้ไงกับพ่อลูก
จริงเหรอ
เดี๋ยวกระหม่อมฉันพาเมียมาด้วยพี่ยะค่ะ
ไปเอา
ป้าสีโบ
อ้าวโอ้โห